สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกับช่วงทดสอบสินค้าของ eviFO อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อย่างที่เห็นกันคือตรงนี้เนี่ยผงซักฟอก In Fresh Maxx Plus คือสินค้าตัวล่าสุดที่ออกมาก็ไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกัน วันนี้เราจะมี นี่นะครับไอโอดีนกับแป้งมันผสมกันคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นแค่ไอโอดีนอย่างเดียวถูกไหมทีนี้เราลองดูว่าถ้าเกิดมีพวกแป้งมันเนี่ยแทนคราบฝุ่นละอองไปด้วยเนี่ยมันจะฝังลึกขึ้นแล้วมันจะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับผงซักฟอกทั่วไปกับผงซักฟอก InFresh ก่อนอื่นเลยนี่ ขออนุญาตผสมก่อนนะครับก็เอาเนี่ยเบตาดีนนี่เพิ่งแกะเลยนะ ใส่ลงไปก่อน ปั๊บ บีบเลย ผมจะผสมเสร็จแล้วผมก็จะเทบนแขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับ หมดขวดเลย ปึ๊บ แล้วก็อันนี้คือแป้งมัน ผสมกันลงไป ก็ น่าจะฝังขึ้นละขอผสมน้ำนิดนึงนะฮะมันจะได้แบบมีปริมาณเยอะนิดนึง ดำปีเลยนะครับก็ทีนี้ จะเทลงบนแขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับ พูดเลยว่าเละเละเลยล่ะตอนนี้เละเละเลย ทั้งโต๊ะทั้งอะไรของเละหมดเลยตอนนี้ แล้วก็ สังเกตนะนี่นะ ตอนนี้ทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ขออนุญาตเอาทีละส่วนก่อนเริ่มจากผงซักฟอกทั่วไปก่อนนะครับก็ ขออนุญาตเติมน้ำลงไปก่อนนี่นะทำกันสดๆไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ ผมจะใส่ผงซักฟอกนะครับที่เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยไปทั้งหมด3ช้อนโต๊ะไอ้3ไม่ใช่3ช้อนตวงของเขา1 2 3นี่นะพักไว้ก่อนนะ แล้วก็มาผงซักฟอก InFresh Max Wash Max Plus นะครับนี่กล่องใหม่แกะครั้งแรกเลย แกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตแกะก่อนแล้วกัน เติมน้ำลงไปก่อน เมื่อกี้ผงซักฟอกทั่วไปเราใส่3ช้อนใช่ไหมครับอันนี้ InFresh เนี่ยขออนุญาตใส่แค่ช้อนเดียวพอเพราะว่าเขาเป็นสูตรที่เข้มข้นมากอยู่แล้วนี่นะช้อนเดียวนะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูก่อน วันนี้บอกเลยว่าแขนทั้งสองข้างเละมากนะครับก็เริ่มจาก ยี่ห้อทั่วไปก่อน ผมจะล้างลงไปแล้วนะดูนะนี่คือยี่ห้อทั่วไปนะ ก็ได้บางส่วนนะครับ ก็เนี่ยเห็นเป็นคราบอยู่ เดี๋ยวเทียบให้ดูใกล้ๆ เวฟเห็นไหม ออกแหละแต่ไม่หมดเหลืออยู่หน่อยนึงไม่หน่อยก็เหลือเยอะเลยนะครับทีนี้จะมาดูข้างที่เป็นของ InFresh Maxx Plus บ้าง นะดูนะ ออกครับนี่ ขนาดมีทั้งไอโอดีนทั้งแป้งมันนะออก เดี๋ยวขออนุญาตเทด้านในก่อน เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ยังเทไม่หมดนะเทไปครึ่งแก้วข้างนี้ถูนิดนึง คือ ค่าสิ่งสกปรกกระจายตัวเดี๋ยวนี้ขออนุญาตถูนิดนึง ก็ออกอยู่เด้อ เห็นไหมไปเลยไปเลยปึ๊บ เอาให้หมดแล้วกันข้างนี้ นี่ หมดแล้ว ลูกเดียวออกเลยยังไม่ได้ขยี้เลยนะไม่ได้ใช้แรงเลยทีนี้มาดูส่วนอีกข้างที่เหลือ เราก็ใช้ InFresh Max นะครับ Max Plus เนี่ยลูบไปเลยเห็นไหมมันก็ออก ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เรียบร้อย ลมแรงไหมเนี่ย ทั้งสองข้างตอนนี้สะอาดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้คือผงซักฟอก In Fresh Maxx Plus นะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ารีวิวแบบนี้อยากดูชอบดูเดี๋ยวจะมีรีวิวอื่นอีกทั้งสินค้าตัวนี้เองแล้วก็สินค้าอื่นอย่าลืมกดติดตาม ช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่อัปเดตหลังจากนี้ไปลองมาหาใช้กันดูนะ In Fresh Maxx Plus Liquid 3D สะอาดหมดจดเห็นไหม เรียบร้อย ไปลองหาดูนะครับ